กศน.อำเภอวิเชียรบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่าน ข้อมูลพื้นฐาน สภาพทั่วไปของสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวิเชียรบุรี สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเพชรบูรณ์ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 13 ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ห่างจากสำนักงานกศน.จังหวัด 108 กิโลเมตร บริหารงานโดย นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี จำนวนบุคลากรปีงบประมาณ 2565 ข้าราชการครู 1 คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน 1 คน นักจัดการงานทั่วไป 1 คน ครูกศน.ตำบล 14 คน โดยแบ่งเป็น 14 ตำบล 192 หมู่บ้าน 2 เทศบาล ครูสรช 3 คน บรรณารักษ์จ้างเหมา 1 คน และเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล 1 คน ประวัติความเป็นมาของสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวิเชียรบุรี เดิมชื่อศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอวิเชียรบุรี สังกัดศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดเพชรบูรณ์ กรมการศึกษานอกโรงเรียนกระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวิเชียรบุรี สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ กศน.อำเภอวิเชียรบุรี มีกศน.ตำบลทั้งหมด 14 แห่ง โดยมีระยะทางห่างจากกศน.อำเภอวิเชียรบุรี ดังนี้ 1. กศน.ตำบลท่าโรง 3 กิโลเมตร 2. กศน.ตำบลสระประดู่ 12 กิโลเมตร 3. กศน.ตำบลสามแยก 13 กิโลเมตร 4. กศน.ตำบลโคกปรง 22 กิโลเมตร 5. กศน.ตำบลน้ำร้อน 20 กิโลเมตร 6. กศน.ตำบลบ่อรัง 10 กิโลเมตร 7. กศน.ตำบลพุเตย 18 กิโลเมตร 8. กศน.ตำบลพุขาม 20 กิโลเมตร 9. กศน.ตำบลภูน้ำหยด 37 กิโลเมตร 10. กศน.ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ 11 กิโลเมตร 11. กศน.ตำบลบึงกระจับ 7 กิโลเมตร 12 กศน.ตำบลวังใหญ่ 31 กิโลเมตร 13 กศน.ตำบลยางสาว 25 กิโลเมตร และ 14 กศน.ตำบลซับน้อย 41 กิโลเมตร งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ 27-28 มิถุนายน 2565 นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำเครื่องมือการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โดยผู้อำนวยการคมกิจอภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาและพัฒนาต่อเนื่องสิรินธรและคณะ เพื่อนำเครื่องมือมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักศึกษาอำเภอวิเชียรบุรี งานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอวิเชียรบุรี ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการจัดการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ เช่น หลักสูตรการทำดอกไม้จันทน์และของชำร่วย การประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้า การทำพรมเช็ดเท้าแฟนซี เป็นต้น งานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอวิเชียรบุรี มีการจัดห้องสมุดอย่างสวยงามเพื่อให้บริการประชาชน และจัดโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการตอบคำถามเพื่อรับรางวัล งานจิตอาสา งานกิจกรรมพิเศษ งานภาคีเครือข่าย งานอื่น วันที่ 23 มิถุนายน 2565 นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี พร้อมด้วยนายอำเภอวิเชียรบุรี หัวหน้าส่วนราชการอำเภอวิเชียรบุรี ร่วมให้กำลังใจการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี 2565 ตำบลบ่อรัง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 24 มิถุนายน 2565 นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมชมงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ กศน.อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 27 มิถุนายน 2565 นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี ร่วมการประชุมสร้างการรับรู้แนวทางการประเมินชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม และการคัดเลือกชุมชนองค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ที่ทำการอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ